พันเอกรัตนสิทธิ์แจ่มรัตนกุลรองเสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นำกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ร่วมกับเทศบาลนครเชียงรายสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ฟื้นฟูทำความสะอาดท่อระบายน้ำที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยบริเวณถนนเจ้าฟ้าตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะ
นอกจากนี้ครับพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้มีการจัดกำลังพลพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ เจ็ด และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบเจ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ ซึ่งจัดกำลังพร้อมรถบรรทุกน้ำมาสนับสนุนภารกิจรวมจำนวน ห้า คัน บรรทุกน้ำที่ได้รับการสนับสนุนจากวัดร่องขุ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและจุดเติมน้ำที่ใกล้เคียงเพื่อเติมแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำชำระล้างอาคารสถานที่และถนนสัญจรรวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ลิตรในพื้นที่บริเวณรอบค่ายเมงรายมหาราชตำบลริมกกและตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายครับ
ขณะที่กองพลพัฒนาที่ สาม บูรณาการหน่วยทหารและหน่วยงานในพื้นที่ค่ะนำเครื่องจักรกลหนักพร้อมกำลังพลเข้าทำการขนขยะหน้าบ้านพักอาศัยของประชาชนพื้นที่ประสบอุทกภัยเป็นระยะทางกว่า สองร้อย เมตรพร้อมทั้งตักดินโคลนตามตรอกซอกซอยระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรบริเวณซอยพญานาคสองถึงแยกศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบ้านเกาะทรายซอยเหมืองแดงหกและซอยเหมืองแดงแปดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ